สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มีข่าวล่าสุดนะเป็น Official แล้วนะครับสำหรับพลพรรค เขี้ยวสมุทรนะครับผมเขี้ยวสมุทรนะครับผมสมุทรปราการซิตี้นั่นเองนะครับที่ก็ต่อสัญญานะครับขยายสัญญาต่อไปนะครับ สมุทรปราการซิตี้นะครับต่อสัญญากับอิชิอินะครับผมคุมทัพลุยไทยลีกต่อนะครับสานต่อระบบการเล่นแบบฉบับญี่ปุ่นนะครับให้โนนะครับผมทัพเขี้ยวสมุทรประกาศต่อสัญญากับกุนซือชาวญี่ปุ่นลุยศึกโตโยต้าไทยลีกอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับผมสมุทรปราการซิตี้สโมสรศึกโตโยต้าไทยลีกต่อสัญญามาซาทาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮดโค้ชวัย 54 ปีย้ายมารับงานคุมทีมในเมืองไทยครั้งแรกนะครับกับสมุทรปราการซิตี้เมื่อฤดูกาล 2019 ก่อนพาทีมจบอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนโตโยต้าไทยลีกซีซั่นที่ผ่านมาล่าสุดสมุทรปราการซิตี้ต่อสัญญากับมาซาทาดะอิชิอิให้คุมทัพต่อไปในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 อย่างเป็นทางการสำหรับ มาซาทาดะนะครับมาซาทาดะอิชิอิก็เคย ค้าแข่งกับคาชิมะแอนเลอร์นะครับผมทีมดังในศึกเจลีกรวมถึงอวิสปาฟุกุโอกะนะครับผมก่อนจะแขวนสตั๊ดในปี 1999 นะครับผมและผันตัวมาเป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับกับอัลเลอร์นั่นเองคาชิมะแอตเลอร์นั่นเองนะครับจากนั้นถูกดันขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพากวางเขาเหล็กนะครับผมกวางเขาเหล็กไม่ใช่กวางนะกวางเขาเหล็กนะครับผมคว้าแชมป์เจลีกปี 2000 เจลีกคัพนะครับปี 2015 คว้าดับเบิลแชมป์เจลีกและแชมป์เอเปอร์คัพหรือว่า FA คัพของญี่ปุ่นเขานะครับปี 2016 นั่นเองอีกทั้งยังนะครับผมคว้าตำแหน่งผู้จัดการยอดเยี่ยมนะครับแห่งปีในฤดูกาล 2016 ด้วยนั่นเองรวมไปถึงพาทีมคว้ารองแชมป์ฟุตบอลสโมสรโลกอีกด้วยนั่นเองนะครับผม นะครับผมก็เป็น โค้ชฝีมือดีอีกคนหนึ่งนะครับที่สามารถดึงศักยภาพนักเตะที่ ไม่ได้ทุ่ม เงินทุ่มทุนซื้อนะครับทุ่มเงินหรือว่าทุ่มทุนซื้อเหมือนทีมใหญ่ๆหลายๆทีมอย่างสมุทรปราการนะครับที่ไม่ได้มีเงินแบบว่าต้องมาทุ่มนักเตะบิ๊กเนมมากมายแต่ใช้ทรัพยากร ที่มีอยู่นะครับใช้อย่างมีประโยชน์นะครับแล้วก็ดึงศักยภาพของทีมออกมาสู้ได้อย่าง หวือหวานะครับฟอร์มด้วยระบบการเล่นนั่นเองนะครับทำให้ สมุทรปราการก็ขึ้นมาอยู่อันดับ แถวหน้าของไทยลีกได้นั่นเองนะครับด้วยฝีมือของอิชิอินั่นเองด้วยระบบการเล่นแบบฉบับซามูไรหรือว่าญี่ปุ่นนั่นเองมาอัปเดตกันนะครับว่าอิชิอิก็ต่อสัญญาในฤดูกาลหน้าต่อไปนะครับเราก็จะได้เห็นอิชิอิคุมข้างสนามในพลพรรคของเขี้ยวสมุทรต่อไปในอีกหนึ่งฤดูกาลนั่นเองครับสวัสดีครับ